ลูกดกแม่นี่
มาอยู่น้ำเฮานี่ได้ลูกจากชุดแล้วครับพ่อตัวนี้
ชุดที่สองนี่
ชุดที่สอง
ชุดแรกซื้อติดท้องมาได้ขายไปแล้ว
อ๋อ ได้ขายไปแล้วซื้อมาที่แรกจากพันครับพ่อ
ซื้อ 4,000เงินว่าลูกออกมา 8 ตัวขาย4,000แม่มัน0
ซื้อ 4,000
บาท
โอ้ได้กำไรแล้วตัวต่อไปนี่คือกำไรในตัวแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ให้ตะค่าเลี้ยงแม่นิดหน่อย
ครับผมขายลูกซื้อๆก็ได้กำไรแล้วครับ ออกมาอีกชุดหนึงนี่คือกำไรด่วนๆครับผม
ก็คือเป็นค่าตอบแทนเนาะ
ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ครับบ่าวสงกรานต์อีสานสะออนพาพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงฟาร์มหมูป่าครับผม พิกัดฟาร์มเนาะครับ วัชระฟาร์ม บ้านโนนแดงตำบลฝาง อำเภอสะไครจังหวัดหนองคายครับผม ไปดูกันครับ ครับผมสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เลี้ยงหมูป่าเนาะครับ
เลี้ยงหมูป่าลูกผสมหมูดำเหมยซาน
หมูดำเหมยซานหมูป่าลูกผสมเนาะพ่อเนาะ
แมน
นี่ครับผม เขาเลี้ยงมานี่โดนปานไหนแล้วครับพ่อขยายได้หลายปานนี้
เลี้ยงมานี่หาเดือนที่5ครับ
เดือนที่ห้า
ก็ยังบ่มีอุปสรรคหยัง
บ่ทันได้มีอุปสรรคหยังเนาะครับเนาะ
หมูป่วยหมูเป็นหมูตายก็ยังบ่มี
หมูป่วยหมูเป็นบ่เป็นหยังเนาะครับบ่ตายเนาะครับเนาะบ่มีเนาะ
แมนแต่ว่าอึดตะหำ
<laughs> หายากแต่ห้ำเนาะครับเนาะ
<laughs> ก็พอได้อยู่ดอก เพราะว่าหมูป่ามันบ่ได้ กินห้ำหลายมันกินพวก พืชเป็นหญ้าเป็นต้นกล้วยไป
กินหญ้าเนาะครับหญ้า
หญ้าเนเปียหญ้าหวานห้ญ้าเพชรโคล่าก็กิน
โอ หญ้าเด้เปียหญ้าหวาน
ใบกล้วยต้นกล้วย
ใบกล้วยต้นกล้วยก็กินเนาะกินลำ
แมนเลี้ยงง่าย
เขาได้ใส่หัวอาหารบ่ครับพ่อ
ใส่หัวอาหารกับระยะที่ให้ลูกเลี้ยงนม
ให้หัวอาหารแต่เฉพาะระยะที่คือเลี้ยงนมลูกเนาะครับเนาะ
ประมาณเดือนหนึ่ง ไปกินมื้อละหน่อยบ่ได้กินหลาย
กินเล็กๆน้อยๆเนาะบ่ได้กินหลายเนาะครับเนาะ
แมน
การดูแลของเขานี่จังซี่เลยเนาะครับเนาะ
การดูแลก็คือเห็นนี่ล่ะคือเห็นในภาพนี่ล่ะเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังกับบริหารจัดการเพราะว่า
เฮ็ดเป็นคอกคือกัน นี่ครับผมเฮ็ดคอกครับผม
เขามีคอกงัวเก่าอยู่แล้วมันเป็นพื้นซีเมนต์อยู่แล้ว
เป็นพื้นซีเมนต์เก่าอยู่แล้วเนาะครับเนาะ
ก็เลยได้โอกาสแน่
เป็นคอกวัวเก่าครับผม นี่อาหารเพิ่นครับ คือกินลำผสมหยังครับพ่อนี่
ล้ำผสมหยวกกล้วย
หยวกกล้วยเนาะครับอ๋อ
แมน
คือเขามักกินเนาะครับ หมูป่าที่เขาเลี้ยงนี่คือเหมยซานเนาะครับแม่นบ่ครับนี่
อันนี้เป็นเหมยซานสองนั่น
เหมยซานอ๋อ
เหมยซานลูกผสม
แต่ละตัวเขาซื้อมาหลายปานใดครับพ่อรุ่นนี้ครับผม
ก็ซื้อมาแต่น้อยๆนี่ก็ตัวละ700
แต่น้อยๆตัวน้อยๆ 700
ตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณ
ตอนนี้ประมาณ
1,800 2,000นี่ล่ะ
อ๋อประมาณ1,800 2,000เนาะครับแม่พันธุ์เนาะ
ประมาณนี้
พวกแม่พันธุ์เฮานี่ก็คือกันเนาะครับเนาะ
ซุ้มแม่พันธุ์นี่ก็ซื้อมาตั้งแต่
ซื้อมาหลายปานใดครับ
ซื้อมาแต่3,000
ซื้อมาแต่ 3,000
ตอนนี้มันก็ท้องก็จะคลอดแล้วคือแม่นี่ก็
ก็มีทองมี ใกล้จะคลอดแล้วก็มีนะครับเนาะ
สิ้นเดือนนี้ก็สิคลอดแม่เนี่ย
แม่นี่สิ้นเดือน
เป็น ปลาเลือดสูงแน่ท่าน
อ๋อหมูป่าเลือดสูงดีครับผม
ตอนนี้เลือดสูงแน่
อ๋อ
มันจีมีแผงมีขนหนาๆจังน้อย
เลือดสูงต่ำนี่ต่างกันบ่ครับพ่อ
ต่างกันอยู่ครับเพราะว่า
ต่างกันเนาะ
มันกันมันเลือดสูงแน่มันจะบ่ต้วมเตี้ยมอ้วนบ่ต้วมเตี้ยม
อ๋อ
มันจิเป็นลักษณะของปลาแน่หน่อยแต่มันกินง่าย
ครับครับ กินง่าย
กินต้นกล้วยกินนั้นบ่ใส่ห้ำก็ได้กันเฮามีให้กินตลอด
อ๋อครับอันนี้พ่อพันธุ์บ่ครับพ่อ
อันนี้ก็สิเป็นพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์เขาใส่ตัวเดียวเนาะ
ใส่ตัวเดียวคุ้มได้เพราะว่ามันขึ้นคนละเทือ คนละรอบ
นี่ครับผมพ่อพันธุ์ครับผม
ก็สิครอบไว้นี่มันโดด
พ่อพันธุ์ตัวเดียวนี่เนาะพ่อเนาะ
แมน
แล้วเขามีแม่พันธุ์จักตัวครับทั้งหมดอยู่นี่ครับ
ตอนนี้แม่พันธุ์มีอยู่11ตัว
แม่พันธุ์11ตัว
ที่เป็นแม่พันธุ์ใส่ได้แล้วมัน9ตัว
แม่พันธุ์ที่ใช้ได้อยู่9ตัวเนาะ
แมน ที่ออกสิ้นสิงหานี่ประมาณ6ตัวแม่พันธุ์ออกลูก
อ๋อจะออกใหม่ประมาณ6ตัวเนาะสิ้นเดือนนี้เนาะ
<laughs> สิ้นเดือน
อ๋อ ออกลูกแต่ละตัวนี่หลายปานใดครับพ่อ
ออกลูกแต่ละตัวก็6 ถึง 14พุ่นแล้ว
6 ถึง 14ตัวเนาะครับเนาะ
แล้วแต่พันธุกรรมของเขา
อ๋อ
ยังเหมยนี่เหมยซ่านนี่บ่
นี่ก็เหมยซ่านเนาะ
เหมยต้านนี่บ่ต่ำกว่า10
เหมยซ่านนี่บ่ต่ำกว่า10เนาะครับเนาะ
10 14 12มี
เฮาเลี้ยงโดนปานใดแห่งใหญ่ปานนี้ครับพ่อ
อันนี้นี่สิเป็นหมูอยู่ประมาณ2 ปี
ประมาณ2 ปีเนาะ
2 ปีมันก็สิท้องที่4เลย
ท้องที่4ประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นท้องที่ 4เพราะว่า5 เดือน
ประมาณเขาออกลูกท้องอยู่นี่ประมาณจักเดือนครับพ่อ
ท้องอยู่4 เดือนนะบ่เกิน4 เดือน
ประมาณ4 เดือนเนาะ
120 วันไม่เกิน
อ๋อ
แล้วก็มาเลี้ยงลูกอยู่เดือนหนึ่ง
เลี้ยงลูกอยู่เดือนหนึงเนาะครับ
เดือนหนึ่งหรือ40 มื้อนี่เขาไปจับลูกมันออก
อ๋อจับ
พอจับออกปั๊บคันเขาเลี้ยงสมบูรณ์อาทิตย์หนึ่งมันก็จะเป็นสัตว์
อ๋อครับจับแยกจับมันคือเดือนหนึงนี่เขาออกนมแล้วบ่ครับพ่อ
ออกได้เดือนหนึ่งต้องหัดให้กินอาหารเป็น
อ๋อต้องกินอาหารให้เป็นเนาะ
แม่น
คือรุ่นนี้นี่จักเดือนแล้วครับพ่อ
นี่คือหมูรุ่นนี้ก็13 14 มื้อนี่
13 14 มื้อถ้าเขาขายนี่ลูกเขานี่ประมาณจักบาทครับพ่อรุ่นนี้
เริ่ม ก็ติดตัวละ500กันรุ่นนี่มัน
ประมาณตัวละ500เนาะ
แต่ว่ามันขายบอลได้แต่ว่าให้มันได้ครบ40 มื้อหรือ30 มื้อขึ้น30 มื้อ40 มื้อก่อน
อ๋อ 30 มื้อถึง40 มื้อขึ้นไปถึงจะขายได้เนาะ
แมน พวกเขาซื้อไปเฮ็ดหมูหัน
อ๋อได้น้อยนี่เฮ็ดหมูหันบ่ครับ
รุ่น น้อยนี่หมูหัน3 โล 5ขึ้นไป
3 โล 5ขึ้นไปเฮ็ดหมูหันเนาะ อยากเอาไปเลี้ยงกะผู้อยากได้เลี้ยงกะเลี้ยง
เลี้ยงต่อได้เอาได้ทุกอย่างได้ทุกอย่าง
ต่อได้
แม่นี่ก็ล่อคลอด
นี่ก็รอคอดเนาะ
ล่อคลอดนี่ ถ้าบ่เกินวันที่15นี่แม่นี่ ลูกอ้วน
อ้วน อ้วนตุปุดีครับ
อ้วนลูกด้วน
โอ้โห
เลี้ยงลูกเก่ง นมดีลูกดกแม่นี่
มาอยู่น้ำเฮานี่ได้ลูกจากชุดแล้วครับพ่อตัวนี้ชุดที่2
ชุดที่สองนี่ ชุดแรกซื้อติดท้องมาได้ขายไปแล้ว
อ๋อ ได้ขายไปแล้วซื้อมาที่แรกจากพันครับพ่อ
ซื้อ 4,000เงินว่าลูกออกมา 8 ตัวขาย4,000แม่มัน0
ซื้อ 4,000
บาท
โอ้ได้กำไรแล้วตัวต่อไปนี่คือกำไรในตัวแล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็ให้ตะค่าเลี้ยงแม่นิดหน่อย
ครับผมขายลูกซื้อๆก็ได้กำไรแล้วครับ ออกมาอีกชุดหนึ่งนี่คือกำไรล้วนๆครับผม
ก็คือเป็นค่าตอบแทนเฮา
ครับผม
ค่าเลี้ยง
แล้วอาหารแต่ละมื้อนี่กินหลายบ่ครับ
อาหารแต่ละมื้อนี่มันเลี้ยงต่างกันนะแต่ว่า
เลี้ยงต่างกันแต่ละตัวแต่ละคอกบ่ครับ
คันคือเลี้ยงอยู่นี่ ห้ำบ่เกินตัวละโลต่อมื้อสองคาบ
บ่เกินตัวละโลต่อมื้อเนาะ
เช้าแลง แม่นเพราะว่าเฮาใส่วัตถุดิบอื่นผสมนำ
ครับครับต้องมียาพร้อมผสมเนาะให้กิน เขาให้กินยาทุกมื้อเล่นบ่ครับ
บ่ยาบ่ได้ใส่
ยานะครับยา
แล้วหญ้าเฮาก็เสริม ทุกช่วงบ่ายหรือต้นกล้วยนะเฮาสิเสริมให้กิน
อ๋อครับผม แต่ว่ายานี่บ่ได้ใส่อิหยังเลยแม่นบ่ครับ
ยายังบ่ได้ใส่หยังเลยแต่เอามาเนี่ยบ่ได้สีแต่หยังมันต้องออกลูกออกคลอดก็บ่ได้เฮ็ดคือหมู่ เพราะว่ามันเลี้ยงต่างกัน
อ๋อ มัน
ลางคนก็แนะนำให้ฉีดยานั่นเนี่ยบ่ฉีดลางคนก็มาว่าบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยพ่อ
แข็งแรงดีเนาะครับพ่อ
มันแข็งแรงดีมันทน
ทั้งนั้นเป็นลูกบ่ครับผม
ทั้งนั้นเป็นลูก
ไปดูลูกครับผม
หลังจาก แยกออกมาแล้วยานมแล้วเอามาเลี้ยงให้พี่
ยานมแล้วเนาะครับรุ่นนี้
อันนี้พ่อค้าเขาก็สิมาเอาเลยก็โทรไปบอก
มาเลี้ยงพี่
ตัวละ800เนี่ย
รุ่นนี้เนาะครับตัวละ800
รุ่นนี้พ่อค้าเขาให้800
อ๋อ ว่าถือว่าตัวใหญ่ได้นี่ครับ
ไง
ประมาณจักกิโลได้ครับพ่อนี่
ก็7 โลขึ้น
7 โลขึ้นตัวละ800ครับผม
แมน เขาก็ซื้อตามนั้นราคาเขาให้
เฮาขายให้แต่พ่อค้าบ่ครับเพิ่นมาสั่งไว้ให้ไว้บ่
ก็ทั่วไปก็มีอยู่พ่อค้าเขาสิบอกว่าเขามาไม่บอกไว้ว่าเวลาเขามีลูกหมูเขาสิขาย
อ๋อ
ก็โทรไปบอกเขาเขาจะมาจับเลย
ถ้ามีลูกหมูอั่นเพิ่นโทรไปบอกเพิ่นเพิ่นก็มาจับให้เลยเนาะครับเนาะ
แมนแมนแมนมีมันสิมีพ่อค้าเขาส่งอยู่ คันเขาเลี้ยงไงก็นี่มันก็ได้ตัวละพัน
น่าเลี้ยงครับผมน่าสนใจครับผม
มันสิมีใส่อยู่เขาสิให้มีเกณฑ์ให้อยู่
ถ้าใส่ใหญ่กว่านี้ก็ตัวละพัน
แมนอันนี้ก็
รุ่นนี้ก็คือกันบ่ครับบ่
อยู่ประมาณ600-700รุ่นเนี่ย
ประมาณ600-700ครับผม
เขาก็ยังบ่ขาย
หลายๆนี่ก็เป็นหมูป่าพันธุ์เดียวกันแม่นบ่ครับ
เป็นหมูป่าพันธุ์เดียวกันเพราะว่ามันเป็นลูกผสม
อ๋อ
คือหมูป่าแท้ๆมันจะออกมาแบบนี้ล่ะ
ครับครับอ๋อ
ลายแต่งไทยเขาเนี่ย
ดำๆนี่ก็ลูกผสมคือกัน
ดำๆเป็นลูกผสมไปเป็นเมยละ
เป็นเหมยซ่านหลายแล้ว
คือเมยนี่เป็นป่าประเทศจีน ตามที่เขารู้มาเนาะ
อ๋อ ครับผมเหมยซาน
เป็นป่าประเทศจีน
หมูป่ามาจากทางจีนเนาะครับเนาะ
จีนเพิ่นเอามาถวายประเทศประเทศเพิ่นก็เลยแพร่มาเรื่อยๆ
ครับ ตัวนี้ประมาณ600-700ตัวนี้ก็ประมาณ700เนาะพอเนาะ
ซุ้มนี่ก็800รุ่น
อ๋อ800เนาะครับนี่
ต่างกันอยู่นิดนึง
ต่างกันเล็กน้อยครับผม
ยามมันแพงเขาก็ซื้อขึ้นให้
อ๋อมันขึ้นอยู่กับช่วงถูกช่วงแพงเนาะ
หน้าฝนเขาบอกว่าหน้าฝนนี่หมูมันจะถูกแน่
อ๋อหน้าฝนนี่หมูจะถูกราคาลงเนาะ
ใกล้ๆปีใหม่นี่มันก็แพงครับ
ช่วงหน้าเทศกาลนี่ก็จะแพงขึ้นมาแน่เนาะ
แมนแมนแมน
อ๋อ
บอกว่าขายพุ่นเหรอ
ช่วงนี้คือบ่ทันได้พอขายเนาะพ่อเนาะ
คันไทยบ้านเขาเจ้าก็มาซื้ออยู่โดนๆซื้อไป
อ๋อไปหัน
เฮ็ดกินนี่ละไปหั่นไปย่างไปปิ้งกินนี่ละ
ไทยบ้านเพิ่นก็มาซื้ออยู่เนาะครับเนาะ
แมน
รุ่นนี้ก็กำลังพอดีหันครับผม
เอาอยู่ เพิ่นคันบ่ได้เพิ่นนั้นบ่ได้ซื้อยกคือพ่อค้า
แต่ว่าพ่อค้าเพิ่นมาเพิ่นคือรับเอาหมดเลย
เพิ่นยกเบิดรอดแต่ว่าขายยกเบิดเลย
แบบนี้ถ้าเราอยากมีลูกฟาร์มนี่ สามารถเฮ็ดได้บ่ครับพ่อ
มีลูกฟาร์มเฮ็ดได้
เฮ็ดได้เนาะ
แม่นเฮ็ดได้ก็คนที่มักเลี้ยงมีใจรัก
คนที่มักเลี้ยงเนาะ
เฮ็ดได้แต่ว่าคันคนบ่มีใจรักบ่อยากส่งเสริมดอกเพราะว่ามันไปบ่รอด
ครับผม
เฮ็ดหยังคือกัน ทุกมื้อนี้ต้องขยันเป็นทุน มีความเพียรนะอย่างน้อย
แบบนี้ก็ให้หัวอาหารกินบ้างเนาะครับเนาะคือ
และหมูน้อยต้องให้อาหารผสมห้ำ
ต้องให้อาหารผสมเนาะหัวอาหารผสม
อาหารจะหลายกว่าห้ำ ถ้าเขาต้องการ
ต้องการเร่งขุนให้เขาใหญ่
ให้มีเนื้อต้องการให้อ้วนได้น้ำหนัก
ได้น้ำหนัก ขายใหญ่ไว้พ่อค้าเพิ่นก็มารับไว้เนาะครับเนาะ
มารับไว้ เพิ่นบ่ได้เกี่ยงว่าอายุมันน้อย
แล้วเฮาเลี้ยงหลายปานใดที่พ่อค้าเพิ่นสิมารับได้ครับผม จักเดือนครับผม
ก็พ่อค้าเพิ่นจะเก็บมาแบบเรื่อยๆนะเพิ่นจะเป็นสายของเพิ่น เพิ่นก็สิมีโปรแกรมของเพิ่นว่าว่า ออกจากบ้านเพิ่นน่ะมีบ้านใดนะเพิ่นสิเก็บมาเรื่อยแต่ว่าคันเพิ่นมาเอาโดยตรง
อ๋อ
ก็บ่ฮู้นะว่า
จะเอาไปไหนครับผม
เท่าใดเพิ่นก็บ้างทีนะแต่ว่าบอกแจ้งไปทีนะ
แต่ว่าถ้าเพิ่นมาแล้วคือเพิ่นสิเก็บมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นส่วนมากเพิ่นสิเก็บมาเรื่อยๆ
ครับผม
คันเฮาโทรไปบอกปั๊บมีหมูอยู่5-6ตัว เพิ่นก็ยังอยู่ว่ารอจักสิหามื้อนะพ่อเด้อ
อ๋อ
ให้ผมเบิ่ง เส้นทางก่อนผมสิไปทางใดจังซี่นะ
ครับผม
ก็คือว่า
รอ
ช่วงนี้น้ำมันมันก็แพงเพิ่นก็เซฟลงได้จังน้อย
ครับผม แต่ว่าเพิ่นเก็บมาเรื่อยๆตามฟาร์มน้อยๆนี่คือไล่เอาเบิดเลยเนาะครับ
แม่นจนได้เต็มรถพุ่นเนี่ย 30-40ตัวพุ่นเนี่ยเต็มรถพุ่นเนี่ย
อ๋อ ดีครับถ้าเป็นลูกฟาร์มเพิ่นก็ถือว่า
บัด
มีพ่อค้าเขามารับถึงที่เลยครับผม
นี้ที่พ่อเลี้ยงหลายเนี่ยคือว่า อยากให้มีลูกหมูหลาย
อยากให้มีลูกหมูหลายเนาะ
เวลาพ่อค้ามาเขาเอาหมองเดียวเลยจริง
อ๋อครับผม
วันนี้น้ำบ้านนี่พ่อก็ซื้อให้กันผู้ใดที่ขาย
อืมครับ
แต่ว่าขายในราคาที่เขาไปซื้อมาแล้วเขาขาย
ไปซื้อมา
ได้ค่าเลี้ยง
เขาก็เอามาเลี้ยงอีก
แมน
เลี้ยงรอพ่อค้าประมาณนี้เนาะครับเนาะ
พ่อค้าเขาก็บ่อยากไปหลายจุด
ครับแม่นครับ
เพราะว่าเขาบ่รู้แล้วก็ในดงในป่าในบ้านคน
ครับ
เขาก็เอามารวมไว้นี้
อ๋อ แม่พันธุ์เฮานี่ครับพ่อเฮาไปรับนำเพิ่นมาบ่ หรือจั่งใด
แม่พันธุ์เขาบ่ได้รับน้ำเพิ่นมาก็หาซื้อทั่วไปตัวแรก
หาซื้อทั่วไปตอนแรกเนาะ
กันในโอกาสต่อไป พ่อค้าเพิ่นมีเพิ่นก็เสนอขายอยู่
ครับ ถ้าเพิ่นรู้จักแล้วเพิ่นมีเพิ่นก็เสนอขายให้เฮา
เวลาเขาจะเปลี่ยนตัวใดออกเขาจึงสั่งเพิ่นก็ได้
อ๋อ
อีกอันอย่างที่สองเขาก็เก็บลูกหมูเขานี่ละ
ครับผม
ตัวใดที่มันลักษณะดีเขาก็เก็บไว้
อื
เฮ็ดแม่พันธุ์ต่อ
ม
แต่บ่ควรจะเอาตัวผู้เป็นแม่เดียวกันเป็นเล่าเดียวกัน
บ่ควรเนาะครับเนาะ
บ่ควร
คือ
มีผล
ย้านเลียดชิดประมาณนี้เนาะครับเนาะ
แม่นมีผลอยู่
ย้านเลียดชิดประมาณนี้
อยากให้ตาจ้อยเลี้ยงน้ำอยู่
<laughs>
มันง่ายเด้อตาจ้อย
มักอยู่ครับมาเห็นแล้วก็มักนำอยู่
ผู้ใดมาเห็นแล้วเขาเจ้าก็ไปบ่เป็นละลางคนก็ได้
เป็นคอกวัวเก่าครับผม
มันบ่จุกจิกนะ
การเลี้ยงบ่จุกจิกครับผม
วันนี้ขี่มันเขาก็เก็บไปที่พี่สงกรานต์พี่เฮ็ดปุ๋ยใส่หญ้าพี่
ขี่ก็ได้เก็บครับผม
ได้เก็บ
ได้เก็บได้ขายครับผม
อันเพิ่นเลี้ยงคอกดินเพิ่นบ่ได้ขี่เก็บคือเฮาเด้ อันนี้เฮาเก็บมาผสมขี้แพะขี้แกะโอ้ยส
นี่ครับผม
ุดยอดเลย
เลี้ยงคอกแบบปูนซีเมนต์นี่ก็ได้เก็บขี้ครับผมทำปุ๋ยครับผม
เป็นต้นกล้วยกับปลูกรองรับมันนั่นล่ะนะไว้กินพร้อม
ต้นกล้วยก็นี่ครับผมไว้ให้เขากินพร้อมครับผม
ข้างหลังคอกหมูก็ลงไปหัน
มันห่วงลูก
ลากลงไปหัน
มันห่วงลูกมัน
25
น่า
5 5 5 6 กับ30
ถือว่าเลี้ยงง่ายบ่มีโรคบ่มีภัยครับผม
เดี๋ยวไว้ขายตัวละพันเดี๋ยวตัวใจ เดี๋ยว5,000เดี๋ยวหาตัว
ขึ้น
เพื่อตั้งใจขาย
ขึ้นเอา
500บอลขายเลย
ตัวละพันนี่ใหญ่ปานใดครับพ่อ
10 โลขึ้นไป
ประมาณ10 โลขึ้นไปเนาะ
แม่น
โอเคครับผมถือว่าดีครับผม10 โลขึ้นไปก็ตัวใหญ่มากครับผม
มันสั่นระยะเวลามันสั่นก็แพะอีก แต่ว่าได้ซื้อให้กิน กับบ่เปลือง
ซื้อให้กินกับบ่เปลืองเนาะ
อยู่คอกนั่นนี่แม่นตัวใดจัน
ฮะ
คอกนี่นี่แม่นตัวใด
ไปซื้อน้ำลูกคอกมาบ่แม่นคอกเจ้าของ บ่แม่นคอกเจ้าของแค่ตัวคอกเจ้าของขายเบิดแล้ว32ตัว
อ๋อ เฮาซื้อมาตอนนี้เฮาซื้อมานำลูกฟาร์มเนาะครับ
ซื้อมาไว้คอกมันว่างแม่นบ่เวลาพ่อค้ามาเฮาก็ต้องมีหมูป้อนเขา หรือว่าไทบ้านเขาเจ้าอยากกินเขาเจ้ามากก็ต้องมีหมูขายให้เขา
ครับ
ว่ามันลูกผู้หญิง
32ตัวไปเบิดแล้วของเจ้าของลูกคอก
อืม โอ้อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับผม
นี่ ที่เห็นเงินไว้นี่แหละตัวนี้
<laughs> กำไรล้วนๆครับ
เลี้ยงลูกดีมากตัวนี้
คือว่า ต้นทุนเขาออกไปหมดแล้วครับซื้อมา 4,000อืม
ไปแล้วต้นทุน ซื้อมาแม่4,000ทองมา ขายลูกไปได้ขึ้นแล้ว
แล้วที่นี่ครับพ่อถ้าพ่อแม่พี่น้องเขาอยากมาเบิ่งฟาร์มน้ำนี่สามารถติดต่อได้จังไดครับผม
ติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์แหละครับ
เบอร์หยังครับพ่อ
เบอร์ 0819673557 นะครับ
0819673557เนาะครับเนาะ
วัชราฟาร์มนะครับพี่กัดก็ตามที่อยู่ใน YouTube นะครับ
ครับผมวัชระฟาร์ม คลิปนี้บ่าวสงกรานต์อีสานสะออนก็ฝากไว้สั้นๆครับผม ฝากพ่อแม่พี่น้องอยากมาเบิงแพะโอ้อยากมาเบิงหมูป่าน้ำเพิ่นก็สามารถมาได้ครับผม คลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ